นันเนี่ยมันเป็นน้องรัก ตอนเด็กๆผมก็อาบน้ำให้มัน โตมามันก็ไปอาบอบนวด เฮ้ยไม่ใช่ วันวันนี้มันก็มาอยู่กับผม ผมบอกว่านันมึงเริ่มหัวล้านแล้ว เดี๋ยวป๋าจะพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครชาวบ้านป๋าจะใช้แชมพูสูตรพิเศษที่มันมีพริกแดงของของหมอนะฉีด ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียว ลูบปุ๊บนะครับลูบแบบสบายสบายเบาๆนะครับนะโอเคเดี๋ยวนวดหัวให้มึงด้วยไหม กูก็ทำให้มึงมาแบบรักมึงเต็มที่นะ เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อนที่ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าน้ำดื่ม Voss นะครับเป็นอันนี้รุ่น sparkling นะครับเขาบอกว่าใช้ sparkling ในการอาบน้ำดีมาก ผมก็เลยมาคิดดูว่า ผมจะใช้ sparkling ในการสระผมของไอ้นันนะครับ วันนี้นะครับไอ้นันโดนผมแล้ว โดน sparkling แล้ว เรามีเยอะนะครับ มาดามสั่งมาให้ที่เกาะสมุยยี่สิบลัง คุณหมอสุนิลก็บอกว่าไม่เป็นไร สระผมทั้งทีสระผมให้น้องเบา น้องเบาอุตส่าห์มาจากเจียงไฮ้ มาจากเจียงไฮ้ ก็ ก็เป็นการสรุปว่ามันเป็นการทดทดสอบได้ดีมากแล้วครับ ว่าเราหมดไปแค่สามขวดเอง การสระผมครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นผมของคุณหมอสุนิลผมว่าน่าจะยี่สิบขวดนะครับ นั่นรู้สึก fresh ไหม
ครับรู้สึกสดชื่นมากสดชื่นมาก
อ่ะนั้นนั้นนั้นลองดื่มแล้วลองชิมดูสิเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาชนกันหน่อย คือวันนี้เราเป็นเด็กดีกันนะครับ เราเราเราไม่ชนชนไป เราชนนี่ชนนี่ชน cheers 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 นี่แหละครับความมันของชีวิต คุณหมอสุนิลคนเจียงไฮ้และได้ดื่มน้ำของที่แพงที่สุดในโลกของที่ดีที่สุดในโลก Voss for life and the boss only drink Voss นะพูดสิ
Was was for life and the boss only drink was.
เอ้ยคิงมึงแม่งเริ่มเป็นแล้วนะ อันนี้เอามาเล่นตลกด้วยกันได้แล้วนะพวกพวกโอเค let's party let's party let's party yo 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 yo.
Yo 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 yo.